การศึกษาคือความมั่นคงของประเทศ การศึกษาต้องสร้างให้คนไทยมีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม มีงานทำ มีอาชีพ และเป็นพลเมืองดี
โรงเรียนบ้านใหม่โพธิ์งาม ตั้งอยู่ที่ หมู่ 7 ตำบลป่ากุมเกาะ อำเภอสวรรคโลก จังหวัดสุโขทัย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุโขทัย เขต 2 บริหารงานโดยนางสาวนรินทร์ อินทนัก ผู้อำนวยการโรงเรียน ตามที่กระทรวงศึกษาธิการได้มอบนโยบายการดำเนินการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา ผลการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ 5 มาตรการ ดังนี้ มาตรการที่ 1 ด้านการป้องกัน 1.1 โรงเรียนมีการดำเนินการกิจกรรมห้องเรียนสีขาว โดยแต่ละห้องจะมีแผนผังโครงสร้างห้องเรียนสีขาว มีมุมห้องเรียนสีขาว 1.2 โรงเรียนมีการดำเนินการมอบเกียรติบัตรให้กับห้องเรียนสีขาวดีเด่น หน้าเสาธงเป็นประจำทุกเดือน 1.3 โรงเรียนมีการดำเนินการโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 1. โรงเรียนได้ประกาศนโยบายสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ของโรงเรียน 2. มีคำสั่งแต่งตั้งบุคลากรในการดำเนินงานตาม 7 มาตรการ 3. มีการจัดสภาพแวดล้อมด้วยการติดป้ายเครื่องหมายแสดงเขตปลอดบุหรี่ ปลอดแอลกอฮอล์ ภายในบริเวณจุดต่างๆของโรงเรียน เช่น บริเวณหน้าโรงเรียน หน้าอาคารเรียน ห้องน้ำนักเรียน และสนามเด็กเล่น เป็นต้น 4. ได้มีการบูรณาการในการจัดการเรียนการสอนรายวิชาสุขศึกษา 5. การมีส่วนร่วมระหว่างนักเรียนและคณะครู ร่วมกันผลิตสื่อ บุหรี่ ยาเสพติดทั้งหลาย 6. การดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยคณะครูมีการเยี่ยมบ้านนักเรียนภาคเรียนละ 1 ครั้ง เพื่อพูดคุย ปรึกษาอย่างใกล้ชิดกับผู้ปกครอง มีกิจกรรมร่วมกับชุมชน กิจกรรมเดิน วิ่ง ปั่น ร่วมกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล 1.4 มีการจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เพื่อป้องกันยาเสพติด มาตรการที่ 2 ด้านการค้นหา 3.1 โรงเรียนมีข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคล เก็บเป็นเอกสารการเยี่ยมบ้านนักเรียน 2.2 โรงเรียนมีการคัดกรองสำรวจสภาพการใช้สารเสพติด มีการจัดทำแบบบันทึกการคัดกรอง 2.3 โรงเรียนมีการรายงานต่อผู้อำนวยการโรงเรียน ทราบถึงผลการสำรวจการใช้สารเสพติดในสถานศึกษา และรายงานในระบบคาทัส เป็นประจำทุกภาคเรียน มาตรการที่ 3 ด้านการรักษา 3.1 โรงเรียนได้กำหนดนโยบายในการบำบัดรักษา และส่งต่อหน่วยงานโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลบ้านใหม่โพงาม 3.2 โรงเรียนได้มีการจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ มีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานคลินิกเสมารักษ์ 4.1 โรงเรียนมีตู้เสมารักษ์และเพจเฟซบุ๊กคลินิกเสมารักษ์โรงเรียนบ้านใหม่โพงาม เพื่อเปิดบริการรับเรื่องร้องเรียนต่างๆจากนักเรียน 4.2 โรงเรียนได้มีการจัดตั้งชุมนุมเสมารักษ์ของโรงเรียนขึ้น มาตรการที่ 5 ด้านการบริหารจัดการ 5.1 ได้กำหนดนโยบายในการดำเนินงาน กำหนดยุทธศาสตร์ วิสัยทัศน์ พร้อมได้แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน 3 ระดับ 5.2 โรงเรียนมีห้องปฏิบัติงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข 5.3 โรงเรียนมีการจัดทำบันทึกข้อตกลง MOU โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข 5.4 โรงเรียนบ้านใหม่โพงาม ได้ดำเนินกิจกรรมกับภาคีเครือข่ายได้แก่ 1. ร่วมกันกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลบ้านใหม่โพงาม จัดกิจกรรมเดิน วิ่ง ปั่น เพื่อต่อต้านยาเสพติด 2. กิจกรรมอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า 3. กิจกรรมให้ความรู้เกี่ยวกับการดำเนินห้องเรียนสีขาว 4. กิจกรรมการแข่งขันกีฬาฟุตบอล 5. กิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทั้งครูและนักเรียนของโรงเรียนในเครือข่าย เกี่ยวกับการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข 5.5 โรงเรียนมีการแต่งตั้งคณะกรรมการกำกับติดตาม ประเมินผล และได้มีการนิเทศเยี่ยมชม การดำเนินกิจกรรมห้องเรียนสีขาว